สวัสดีครับ ผมตุ่มลายเซอร์นะครับ วันนี้ตุ่มจะพาทุกคนนะครับ มาชมปลาที่ตุ่มเลี้ยงไว้นะครับ ว่ามีขนาดตัวใหญ่แค่ไหนแล้วนะครับ ในเวลา สอง เดือนที่ตุ่มเลี้ยงไว้นะครับ และปลาที่ตุ่มเลี้ยงไว้เนี่ยตุ่มลงทุนไป หนึ่งพัน บาท วันนี้ตุ่มจะมาตกปลาเพื่อที่จะไปขายนะครับ แล้วก็ไปขายแล้วจะดูว่าเราได้ต้นทุนหรือได้กำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ตัวใหญ่ด้วยนะ ครับทุกคนวิธีการตกปลานะครับ เราก็มีเหยื่อนะครับ เป็นข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็มีเบ็ดถ้าภาษาอีสานเอิ้นว่าเบ็ดดีดนะครับ เบ็ดดีด เบ็ดไม้ไผ่ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือใส่ ใส่เหยื่อล่อ ทำให้เหนียวเหนียวเม็ดเล็กๆนะครับ อันนี้เราจะตกปลาหมอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะได้หรือเปล่า เย็นเอ้ย เอา บอกแล้ว คันว่าเลี้ยงหากินนะ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากเว้า มันง่ายครับ เกือบรุดแล้ว เมื่อกี้น่ะ เดี๋ยวสักพักเราจะไปย้ายตกที่ที่หนึ่งนะครับ มุมหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเราตกบ่อยแล้ว แล้วทีนี้ปลามัน ปลามันคุ้นคน ปลามันคุ้นเบ็ดแล้วครับ เขาจะย้ายไปฟังพุ่น ตอนนี้เขาเปลี่ยนสถานที่นะครับ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมที่จะจับปลา เพราะว่ามุมเก่า ปลามันคุ้นเบ็ดแล้ว มันบ่กิน มันบ่กินเหยื่อแล้วครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนมุมนี้ ว่ามันจะกินบ่ เดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน ของ ใบไม้ซะเนาะ ปึ๊บ เฮ้ย เอาเลย เอ้ย เกือบ เกือบ เกือบ
หืม ว่าแล้ว เบ็ดติดครับเบ็ดติด แล้วก็ถือไว้หน่อย
สองแล้วนะครับ มุมนี้สองตัวแล้ว สามแล้วทุกคน บนปลานิล อันนี้ปลาหมอนะครับ ทุกคนปลาหมอ ปลาเข็งบ้านเฮา ปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเฮ้ย จะตีงจะตีง ใส่มือฉันละ
นี่แหละครับ ที่บอกว่าให้ระมัดระวังนะครับปลามันดิ้นแล้วมันจะ ตำมือแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้มุมนี้เราได้สามตัวแล้ว
เดี๋ยวเราจะตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับทุกคนภารกิจของเราวันนี้ ตกปลาไปขายนะครับ ว่าเราจะได้ต้นทุนหรือกำไรกี่บาท เดี๋ยวนี้เราก็ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวดูกันว่าได้กี่ตัว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปตกปลาวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำปลาไปขายนะครับ ว่าเราจะได้ต้นทุนจะได้กำไรกี่บาทนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามา ติดตามทางเพจของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ทางเพจสบายใจคาเฟ่แล้วก็ YouTube สบายใจคาเฟ่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ